สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมปอแหสานนะครับ ก็จะมานำเสนอการเข้าปมแห ที่ทำยังไงให้ปมแหแน่นนะครับ หรือเรียกปมแหแต่ละชนิดแบบไหนนะครับ ครับไปติดตามรับชมกันเลยนะครับ ครับผมจะนำเสนอเป็นปมสองขัดนะครับ อันนี้ที่ผมเรียกนะครับ แต่อันนี้ผม ปมนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ ที่อื่น หรือ ต่างที่ ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าปมอะไรนะครับ อันนี้ผมก็จะเรียกประจำคือสองขัดนะครับ สองขัดชั้นเดียวก่อนนะครับ นี่นะครับ อันนี้ผมจะใช้นิ้วนางนะครับ เกี่ยวขึ้นมานะครับ แล้วก็ตักสองครั้งนะครับ ก็ตักกลาง หนึ่งครั้งนะครับ อันนี้ต้องบอกนะครับที่ทำแล้ว เป็นสองขัดชั้นเดียวนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกครั้งนะครับ ผมจะใช้นิ้วนางนะครับ แตะที่เชือกไว้แล้วอ้อมขึ้นมาหานิ้วโป้งแล้วนิ้วโป้งกดไว้นะครับ แล้วมันจะมีช่องให้เรา นะครับ สอดเข้าไปหนึ่งครั้ง แล้ว สอดกลางหนึ่งครั้งนะครับ แล้วลูด นะครับอันนี้ขออธิบายเลยนะครับ สองขัดชั้นเดียวนะครับ เราดึงแล้วแน่นนะครับแน่นแต่เรา ต้องย้ำอีกครั้งนึงนะครับ เพื่อให้ปมเข้า นะครับ ครับต่อมาก็จะเป็น2ขัด2ชั้นนะครับ ตักเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ สองครั้ง สอดกลางนะครับ ก็เพียงเพิ่มมาอีก ตักเพิ่ม2เส้นคู่อีก1ครั้งนะครับแล้วก็สอดกลาง อันนี้ก็ดึงพอประมาณก็อยู่นะครับแน่นนะครับ มาดูอีกครั้งนะครับ นี่นะครับ แล้วต่อมานะครับ ปมสองปมนี้ ก็จะแน่น นะครับถ้าเรานำไปสาน แต่นี้เรามาวาดก้นหอยชั้นเดียวกันมั่งนะครับ ก้นหอยชั้นเดียวก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ อันนี้โป้งกด และตวัดได้ขึ้นมา พาดไว้บนนิ้วโป้งเรา ให้เป็นห่วง สำหรับไว้สอดชุนได้นะครับ วนหนึ่งครั้ง แล้วก็ตักกลางหนึ่งครั้ง เนี่ย ครับอีกครั้งนะครับวาดก้นหอยชั้นเดียว ครับ หรือเรียกอีกอย่างนะครับ อาจจะเป็นเกี่ยวก้าวนะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจผมจะเรียกอยู่2อย่างวาดก้นหอยชั้นเดียววาดก้นหอย2ชั้นหรือ2ขัด2ชั้นหรือ2ขัดชั้นเดียวนะครับ อันนี้ท่านผู้ชมลองหาข้อมูลดูนะครับในการเรียกนะครับ ตอนนี้เราจะมาก้นหอย2ชั้นนะครับ ก็ตัก2ครั้งนะครับ2เส้นคู่2ครั้ง นะครับ ถามว่า2ที่ผมทำมานี่แตกต่างกันยังไงปมไม่แตกต่างนะครับเป็นปมเดียวกันแต่การทำงานแตกต่าง อย่างที่ผมทำ2ขัด2ชั้นผมลอดตรงนี้แล้วก็มาทับนี่ นิ้วโป้งบีบไว้แล้วก็ไปช่องนะครับ แต่ถ้าวาดก้นหอย อย่างนี้ก้นหอย สรุปแล้วงานออกมาเหมือนกันและเพียงแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับแต่ละคน จะทำยังไงให้สานได้คล่องสำหรับคนนั้นนะครับ แล้วแต่สถานที่เราฝึกมานะครับหรือเราจะฝึกด้วยตัวเองก็แล้วแต่นะครับว่าเราเลือกจะเอาแบบไหนเลือกจะทำแบบไหนนะครับ เนี่ยครับ ครับ นี่นะครับปมที่แน่นก็คือจะเป็นปม แบบนี้นะครับที่ผมทำมา สำหรับมือใหม่ก็ใช้ได้เลยนะครับปมแบบนี้แต่สำหรับการควักหรือการ เกี่ยวก้อยอันนั้น ก็ปมเหมือนกันแต่ปมอีกแบบหนึ่งนะครับอันนั้นจะเป็นปมพิรอด ครับแต่อันนั้นก็ต้องดึงนะครับ พอเราควักแล้วเราต้องดึงนะครับถ้าไม่ดึง มันก็จะเกิดปัญหาแน่นอนนะครับ พอดึงกระตุกแล้วเราก็ต้องเน้นดึงหลังอีกทีครับ ให้อยู่นะครับ เราจะไปเห็นว่าความไวแต่เราก็ มันไวดีเขาทำแต่มันก็ใช้แรงเยอะนะครับมันต้องมีดึงลงมาแล้ว แล้วก็ต้องกระตุกหลังอีกทีนะครับ อย่างเงี้ยครับ ลงมาแล้วเราก็ต้องมาเน้นได้ พอเรากระตุกลงมาแล้ว ดึงอีกที ก็จะเป็นความชำนาญของแต่ละคนนะครับว่าการทำแบบไหนยังไงนะครับ ถ้าเกี่ยวก้อยก็จะเป็นลักษณะนี้แต่อันนี้ผมไม่ถนัดจริงๆนะครับเกี่ยวก้อย แต่สองปมนี้เกี่ยวก้อยกับควักนี่อันนี้ ถ้ามือใหม่เราต้องหัดทำสองขัดไปก่อนนะครับเพราะว่าอันนี้ก็จะมีการนำไปถ่วงนะครับทุกเกี่ยวก้อยกับควักเนี่ยไปถ่วงไปย้อมบางทีเราสาน ใช้เวลานานสานแล้วก็ แขวนไว้ก่อนไม่เสร็จอย่างเงี้ยครับ มันจะเกิดการคลายปมได้นะครับที่เรายังไม่ นำไปย้อมไปถ่วงแต่ถ้าเราสานไปแล้วได้สัก ช่วงระยะหนึ่งเราสามารถเอาไปย้อมไว้ก่อนแล้วก็ถ่วงไว้ก่อนได้ครับสั้นๆก็ทำได้เพื่อให้ยางไม้มาเกาะแล้วแต่นะครับเราจะใช้อะไรย้อมก็เราก็เอาอันนั้นมาย้อมแช่ไว้แล้วก็ไปถ่วงไปตากแดดไว้ให้แห้งแล้วเราก็เอามาเก็บไว้แล้วก็ ว่างเราก็มาสานนะครับก็จะโอเคอยู่นะครับ แต่ถ้าเราเร่งเลยให้เสร็จเลยเราก็ต้องดึง แล้วเสร็จแล้วเราก็รีบไปย้อมซะพออยู่บ้างแล้วเราตอนนี้เราก็สามารถจะถ่วงจะย้อมต่อไปได้นะครับสำหรับท่านที่จะทำใช้นะครับใช้เองนะครับอันนี้ผมก็มาแนะนำในประสบการณ์ที่ผมมีเท่านั้นนะครับ บางครั้งบางสิ่งบางอย่างนะครับที่ผมนำเสนอไปผม อาจจะให้ได้ไม่หมดก็คือบางครั้งผมก็ ไม่มีข้อมูลจริงๆนะครับแต่ผมก็จะพยายามหาข้อมูล มานะครับเพราะว่าเพื่อท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามา ในช่องปอแหสานนะครับ ก็ จะหาข้อมูลมาตอบให้มานำเสนอให้นะครับ ก็สิ่งที่ ดีเราก็นำไปใช้นะครับสิ่งที่ไหนไม่ดีเราก็ไม่ต้องเอาไปนะครับ ก็คือถ้าอันไหนที่ผมแนะนำว่าแน่นก็คือเอาไปใช้ได้เลยครับ ถึงเรามือใหม่ต่อไปเราก็อาจจะคล่องขึ้นแล้วก็ทำงานได้ดีขึ้นการพัฒนาของตัวเรามันก็จะดีขึ้นตามไปเองนะครับ แล้ว เวลาเท่านั้นแล้วการทำต่อเนื่องก็คือจะบอกเราเองว่า เรามีประสบการณ์เพิ่มขึ้นเองนะครับ เพราะผมเองก็เช่นเดียวกันนะครับก็ศึกษามาเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ นะครับไม่ใช่ว่าวันเดียวเราจะทำได้ดีเลยมันก็ยากนะครับ ครับแต่จะให้ชัวร์ก็คือ เอาปมที่แน่นไว้ก่อนเราจะได้ไม่มีปัญหา มาถามผมบางครั้งการทำงานคนเราไม่เหมือนกันบางคนก็ ดึงบางคนก็ไม่ดึง แล้วทีนี้แขวนไว้มันก็เกิดปัญหาพอเกิดปัญหาแล้ว ไอ้ผมช่วยตอบได้แต่ผมก็ไม่สามารถไปแก้ไขให้ได้นะครับเพราะมันเลยมาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพราะว่า เราก็อยู่ต่างที่กันนะครับท่านผู้ชมก็อยู่อีกที่หนึ่งการตอบเข้าไปเป็นตัวหนังสือมันก็อ่านง่ายแต่ทำยากนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ